ยินดีต้อนรับสู่ช่องความรู้พุทธศาสนา ที่นี่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับการทำสมาธิต่อต้านความชรา ซึ่งช่วยให้คุณรู้สึกสดชื่น และมีชีวิตชีวา อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่จะเสริมสร้างสุขภาพ และความสงบในชีวิตของคุณ การทำสมาธิต้านความชราเป็นการฝึกฝนที่ทรงพลัง ซึ่งชวนให้เราสำรวจการแก่ชราในมุมมองที่แปลกใหม่ และเป็นการเปลี่ยนแปลงในโลกที่มักจะยกย่องความเยาว์วัย และมองว่าเป็นสิ่งที่สวยงาม และมีชีวิตชีวาการทำสมาธิเปิดโอกาสพิเศษให้เราได้มองเห็นความแก่ชราในแง่มุมใหม่แทนที่จะมองว่าการแก่ชราเป็นการสูญเสียเราสามารถเรียนรู้ที่จะเฉลิมฉลองมันในฐานะส่วนหนึ่งของชีวิตที่เต็มไปด้วยประสบการณ์อันมีค่าและปัญญาที่สะสมไว้ในวิดีโอนี้ เราจะเจาะลึกถึงประโยชน์ของการฝึกฝนนี้ และสร้างสมาธิที่จะช่วยให้คุณเชื่อมโยงกับแก่นแท้แห่งความเยาว์วัยของคุณอีกครั้ง การแก่ชราเป็นกระบวนการที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งทุกคนต้องเผชิญ แต่ไม่จำเป็นต้องมองมันด้วยความเศร้าหรือความต่อต้านทุกริ้วรอยยอ และเส้นทางบนใบหน้าของเราบอกเล่าเรื่องราวที่เป็นเอกลักษณ์แสดงถึงช่วงเวลาที่ผ่านพ้นความรักที่เคยสัมผัส และบทเรียนที่ได้รับตลอดทางการทำสมาธิต้านความชรานี้ จะช่วยให้เราเปลี่ยนมุมมองต่อการแก่ชราส่งเสริม ทัศนคติแห่งการยอมรับ และขอบคุณเมื่อเราคิดถึงความหมายของการแก่ชราเรามักจะมุ่งเน้นที่รูปลักษณ์ภายนอกสุขภาพ และความมีชีวิตชีวาอย่างไรก็ตามแก่นแท้ของความแก่ชราที่แท้จริงอยู่ที่ความร่ำรวยแห่งประสบการณ์ที่เราสั่งสมมาตลอดหลายปี การฝึกทำสมาธิสอนให้เราเฉลิมฉลองความร่ำรวยนี้ และสำรวจวิธีที่เราจะหล่อเลี้ยงทั้งร่างกาย และจิตใจให้รู้สึกอ่อนเยาว์และกระฉับกระเฉงไม่ว่าจะอายุเท่าใดก็ตาม การทำสมาธิเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์นานาประการ ซึ่งช่วยให้การแก่ชรามีสุขภาพดี และมีความสุขการวิจัยแสดงให้เห็นว่าการทำสมาธิเป็นประจำสามารถช่วยลดระดับความเครียดส่งเสริมสุขภาพจิต และแม้กระทั่งส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายการลดความเครียดเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่การทำสมาธิสามารถส่งผลกระทบได้เนื่องจากความเครียดเรื้อรังเป็นสาเหตุสำคัญที่เร่งให้เกิดความชรา เมื่อเราฝึกทำสมาธิเราจะได้เรียนรู้วิธีผ่อนคลายลึกซึ้งปล่อยให้ร่างกายฟื้นฟู และฟื้นตัวเมื่อเราสามารถลดระดับความเครียดในชีวิตของเราได้เราก็จะให้โอกาสร่างกายในการรักษาตัวเอง ซึ่งสิ่งนี้สะท้อนออกมาในสุขภาพโดยรวมของเรา อีกประโยชน์ที่สำคัญของการทำสมาธิคือการปรับปรุงสุขภาพจิตการฝึกสมาธิเกี่ยวข้องกับการลดความวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้า ซึ่งอาจเพิ่มมากขึ้นเมื่อเราอายุมากขึ้นการทำสมาธิสอนให้เรามองดูความคิดของเราอย่างมีวิจารณญาณมากขึ้น ซึ่งช่วยให้เราหยุดวงจรความคิดเชิงลบการฝึกฝนนี้ ช่วยสร้างจิตใจที่แข็งแรง ซึ่งเป็นพื้นฐานของชีวิตที่ยาวนานและมีความหมายนอกจากนี้ การทำสมาธิยังช่วยเพิ่มความสามารถในการจดจ่อและความจำของเราเมื่อเราอายุมากขึ้นสมองอาจสูญเสียความยืดหยุ่น แต่การทำสมาธิแสดงให้เห็นว่าช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นนี้ทำให้จิตใจของเราคมชัด และกระฉับกระเฉงความสามารถในการจดจ่อและความจำที่ดีขึ้นนี้ ช่วยให้เรามีส่วนร่วมและตื่นตัวอยู่เสมอ การทำสมาธิยังมีความสามารถในการปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากหลายคนประสบปัญหาการนอนหลับเมื่อแก่ขึ้น และการทำสมาธิอาจเป็นเครื่องมือที่มีคุณค่าในการสงบจิตใจก่อนนอนการฝึกทำสมาธิสร้างพื้นที่แห่งความเงียบสงบทำให้การนอนหลับลึกซึ้งและฟื้นฟูได้ดีขึ้นการนอนหลับที่มีคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญในการฟื้นฟูเซลล์และสุขภาพโดยรวม นอกจากนี้การทำสมาธิยังช่วยให้เราสร้างความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นความเชื่อมโยงนี้สามารถให้ความรู้สึกสงบและการยอมรับโดยเฉพาะเมื่อเราต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนที่การแก่ชรานำมาการฝึกทำสมาธิช่วยให้เราได้สำรวจมิติทางจิตวิญญาณของชีวิตซึ่งมักจะถูกละเลยแต่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับความเป็นอยู่ที่ดี เมื่อเราเข้าใจถึงประโยชน์ของการทำสมาธิต้านความชราแล้ว เรามาเข้าสู่การฝึกปฏิบัติกันเถอะให้หาสถานที่เงียบสงบที่คุณรู้สึกสบายและปลอดสิ่งรบกวนเริ่มต้นการทำสมาธิต้านความชราโดยนั่งหรือนอนในท่าทางที่ผ่อนคลายหลับตาและเริ่มสังเกตลมหายใจของคุณหายใจเข้าลึกๆทางจมูกให้หน้าท้องขยายหยุดหายใจสักครู่แล้วค่อยๆหายใจออกทางปากทำซ้ำกระบวนการนี้หลายๆครั้งให้ทุกลมหายใจพาคุณลึกลงไปสู่ความผ่อนคลายเมื่อคุณหายใจเข้าออกต่อไปเรื่อยๆให้เริ่มปล่อยความตึงเครียดที่สะสมอยู่ในร่างกายมุ่งเน้นที่กล้ามเนื้อไหล่คอและก่อน หามและจินตนาการว่าทุกการหายใจออกคุณได้ปล่อยความตึงเครียดออกไปสร้างพื้นที่ให้ความสงบและความเงียบสงบ หลังจากผ่านไปสักพักเมื่อคุณรู้สึกว่าร่างกายผ่อนคลายแล้วให้เริ่มนำความสนใจไปที่การสร้างภาพในจิตใจจินตนาการว่าคุณอยู่ในสถานที่ที่เป็นสัญลักษณ์ของความเยาว์วัยของคุณสถานที่นั้นอาจเป็นชายหาดที่มีแดดส่องป่าที่เงียบสงบหรือสถานที่ใดก็ได้ที่คุณเชื่อมโยงกับความสุขและความมีชีวิตชีวาจินตนาการว่าคุณอยู่ที่นั่นรู้สึกมีชีวิตชีวาและเต็มไปด้วยพลังพยายามสัมผัสกับความรู้สึกในแง่บวกที่สถานที่นั้นมอบให้ปล่อยให้ความรู้สึกของความสุขและอิสระนี้แผ่ซ่านไปทั่วตัวคุณ ในขณะที่คุณดำเนินต่อไปในการสร้างภาพนี้เริ่มพูดกับตัวเองด้วยคำยืนยันในแง่บวกที่สอดคล้องกับความเยาว์วัยและพลังพูดกับตัวเองว่าฉันเต็มไปด้วยชีวิตและพลังงานฉันยอมรับการแก่ชราเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและทุกวันฉันรู้สึกมีปัญญาและแข็งแกร่งมากขึ้นให้คำเหล่านี้สะท้อนอยู่ภายในสร้างพื้นที่ทางจิตที่ความเยาว์วัยและพลังงานสามารถเจริญเติบโตได้ดำรงอยู่ในสภาพของการผ่อนคลายและการสร้างภาพนี้อย่างน้อย 15-20 นาทีปล่อยให้จิตใจและร่างกายของคุณซึมซับประสบการณ์และความรู้สึกที่ดีเหล่านี้ เมื่อคุณรู้สึกว่าถึงเวลาสิ้นสุดการทำสมาธิเริ่มนำความสนใจกลับมาสู่ปัจจุบันขยับนิ้วมือและนิ้วเท้าเบาๆและเมื่อพร้อมค่อยๆลืมตาขอบคุณตัวเองที่ได้ใช้เวลาในการดูแลตัวเองและหล่อเลี้ยงจิตใจและร่างกายของคุณโปรดจำไว้ว่าการทำสมาธิต้านความชราไม่จำกัดอยู่แค่ช่วงเวลาเหล่านี้แต่สามารถฝังอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณได้ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากการทำสมาธิต้านความชราให้พยายามฝึกฝนมันเป็นประจำสร้างกิจวัตรที่รวมการทำสมาธิและนิสัยที่ดีต่อสุขภาพซึ่งจะหล่อเลี้ยงทั้งจิตใจและร่างกายการแยกตัวจากโลกดิจิทัลและใช้เวลาในธรรมชาติสามารถฟื้นฟูจิตใจได้การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนและครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาจิตใจที่เยาว์วัยประสบการณ์ที่แชร์ร่วมกับคนที่เรารักและเสียงหัวเราะกับพวกเขาสามารถนำมุมมองใหม่มาสู่ชีวิตรักษาจิตวิญญาณให้เบิกบานและร่าเริง ระหว่างการเดินทางของคุณโปรดจำไว้ว่าการแก่ชราเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแทนที่จะกลัวมันจงเลือกที่จะยอมรับมันการทำสมาธิต้านความชราเป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยให้คุณรู้สึกเชื่อมโยงกระฉับกระเฉงและเต็มไปด้วยชีวิตชีวาในทุกช่วงของชีวิตเมื่อฝึกทำสมาธิคุณจะให้โอกาสตัวเองในการบำรุงร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของคุณทำให้คุณมีชีวิตอยู่ด้วยความสมบูรณ์และความสุขขอให้การเดินทางทำสมาธิของคุณยังคงส่องสว่างชีวิตของคุณนำพาความรักความขอบคุณและมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับความหมายของการแก่ชรา การทำสมาธิต้านความชราไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเผชิญหน้ากับอารมณ์ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขแต่ยังเชิญชวนให้เราพิจารณาความสัมพันธ์กับเวลาของเราอีกด้วยหลายครั้งเรามักรู้สึกว่าเวลาเป็นศัตรูเป็นสิ่งที่ควรกลัวหรือเป็นสิ่งที่เราต้องต่อสู้สิ่งนี้สร้างแรงกดดันให้เราต้องทำอะไรให้สำเร็จเพื่อบรรลุเป้าหมายก่อนที่จะสายเกินไปอย่างไรก็ตามการทำสมาธิสอนเราว่าเวลาเป็นพันธมิตรแต่ละขณะปัจจุบันคือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ และเรียนรู้การฝึกนี้ช่วยกระตุ้นให้เราอยู่กับปัจจุบันและเพลิดเพลินไปกับความงดงามและคุณค่าของ ทุกช่วงเวลา ขณะทำสมาธิเราอาจตระหนักได้ว่าพลังที่แท้จริงของเวลาอยู่ในความสามารถในการเปลี่ยนแปลงของมันแทนที่จะปล่อยให้ความกลัวการแก่ชรามากำหนดการกระทำของเราเราสามารถใช้การทำสมาธิเพื่อโอบกอดแต่ละช่วงของชีวิตจินตนาการว่าตัวเองอยู่ในวัฏจักรของการเติบโตและวิวัฒนาการเมื่อทำเช่นนี้เราจะสามารถปลูกฝังความรู้สึกสงบในเรื่องการแก่ชรารู้ว่าทุกช่วงชีวิตนำมาซึ่งการเรียนรู้และโอกาสใหม่ๆหนึ่งในข้อดีของการทำสมาธิคือธรรมชาติที่ยืดหยุ่นไม่สำคัญว่าอายุหรือระดับประสบการณ์ของคุณเป็นอย่างไรการทำสมาธิต้านความชราไม่เฉพาะสำหรับผู้สูงอายุแต่เหมาะสำหรับทุกคนที่ต้องการมีชีวิตที่สมบูรณ์และมีสติการเริ่มต้นฝึกสมาธิเป็นประจำตั้งแต่อายุยังน้อยจะช่วยให้เราปลูกฝังพื้นฐานของการดูแลตัวเองและการตระหนักรู้ที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต การทำสมาธิยังเป็นโอกาสที่ดีในการเชื่อมต่อกับผู้อื่นลองสร้างกลุ่มทำสมาธิที่ให้คนหลายช่วงอายุได้มารวมตัวกันเพื่อแบ่งปันประสบการณ์และฝึกฝนร่วมกันการรวมกลุ่มเช่นนี้ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางสังคมและสร้างความรู้สึกถึงการเป็นชุมชนซึ่งเป็นสิ่งสำคัญต่อความเป็นอยู่ทางอารมณ์การได้เชื่อมโยงกับคนอื่นๆช่วยให้เราเห็นว่าการแก่ชราเป็นเพียงส่วนหนึ่งของวงจรชีวิตอันยิ่งใหญ่และเชื่อมโยงกัน ผ่านการทำสมาธิเราสามารถปลูกฝังจิตสำนึกที่ลึกซึ้งขึ้นเกี่ยวกับชีวิตและการแก่ชราเมื่อเราฝึกฝนไปเรื่อยๆเราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในความคิดและอารมณ์ของเราความกังวลเกี่ยวกับรูปลักษณ์หรืออายุมักจะเริ่มลดลงเราจะรู้สึกมีความสอดคล้องกับแก่นแท้ของตัวเองมากขึ้นและเริ่มชื่นชมในความงามของปัญญาและประสบการณ์ เมื่อเรามีสติรู้ถึงความคิดและอารมณ์ในระหว่างการทำสมาธิเราสามารถนำเอาสติที่ฝึกฝนมาใช้ในชีวิตประจำวันได้เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทายเราอาจพบว่าตัวเองมีความสงบมากขึ้นแทนที่จะตกอยู่ภายใต้ความเครียดเราสามารถใช้เทคนิคการหายใจที่เรียนรู้มาเพื่อสร้างความสมดุลให้กับตนเองความสามารถในการตอบสนองอย่างมีสติคือกุญแจสู่การมีชีวิตที่ยืนยาวและสุขภาพดีเป็นชีวิตที่เรารู้สึกควบคุมได้และสามารถเผชิญกับอุปสรรคด้วยความสง่างามและความกล้าหาญ การทำสมาธิต้านความชรายังเป็นโอกาสในการสำรวจแนวคิดของการดูแลตนเองเมื่อเราแก่ตัวขึ้นเรามักจะถูกล่อลวงให้เอาความต้องการของผู้อื่นมาก่อนอย่างไรก็ตามการทำสมาธิสอนเราว่าการดูแลตนเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัวแต่เป็นสิ่งจำเป็นการดูแลตนเองทำให้เรามีพลังและความพร้อมที่จะดูแลคนอื่นได้ดีขึ้นการให้ความสำคัญกับการดูแลตนเองเป็นขั้นตอนสำคัญสำหรับการแก่ชราอย่างมีสุขภาพที่ดีซึ่งนอกจากการทำสมาธิแล้วยังรวมถึงการหาเวลาสำหรับงานอดิเรกและกิจกรรมที่นำมาซึ่งความสุข การผสมผสานช่วงเวลาแห่งความสุขในชีวิตประจำวันเป็นอีกวิธีหนึ่งในการต่อสู้กับความชราการฝึกฝนงานอดิเรกการแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆและการทดลองความสนใจใหม่ๆช่วยให้จิตใจตื่นตัวและมีส่วนร่วมลองออกจากพื้นที่ปลอดภัยของคุณและลองสิ่งใหม่การเรียนรู้สิ่งใหม่เช่นเครื่องดนตรีภาษาใหม่หรือการออกกำลังกายที่ท้าทายช่วยให้คุณรู้สึกสดชื่นและมีชีวิตชีวาซึ่งประสบการณ์เหล่านี้ไม่เพียงท้าทายจิตใจของเราแต่ยังทำให้จิตใจยังคงสดชื่นและมีชีวิตชีวา สุดท้ายการทำสมาธิต้านความชรายังรวมถึงการฝึกฝนความรักและความเมตตาต่อตนเองในขณะที่คุณเริ่มเดินทางนี้อย่าลืมที่จะมีเมตตาต่อตัวเองยอมรับว่าทุกคนมีเส้นทางของตัวเองนี่คือเรื่องปกติความไม่สมบูรณ์และความผิดพลาดคือส่วนหนึ่งของประสบการณ์มนุษย์คุณมีค่าคู่ควรกับความรักและความเคารพในทุกช่วงของชีวิตการฝึกฝนความรักต่อตนเองสามารถทำได้ผ่านคำยืนยันในแต่ละวันเตือนตัวเองถึงความงดงามภายในและความสำคัญของการเห็นคุณค่าของตัวเองคำยืนยันเหล่านี้อาจเป็นเรื่องง่ายแต่มีผลกระทบเชิงบวกอย่างลึกซึ้งต่อการที่เรามองตนเอง และความสัมพันธ์ของเรากับโลกรอบตัว เมื่อเราฝึกฝนและไตร่ตรองเรื่องการทำสมาธิต้านความชราอย่างต่อเนื่อง เราอาจสังเกตได้ว่าเส้นทางนี้ไม่เพียงแต่เพื่อเราเองเท่านั้นแต่ยังขยายไปถึงผู้อื่นด้วยการแบ่งปันประสบการณ์กับเพื่อนและครอบครัวสามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกให้เกิดขึ้นเป็นวงกว้างการกระตุ้นให้ผู้อื่นฝึกฝนการดูแลตัวเองและการทำสมาธิไม่เพียงแต่ทำให้ชีวิตของคุณสมบูรณ์ขึ้น แต่ยังมีส่วนช่วยสร้างสังคมที่มีจิตสำนึกและมีสุขภาพดีมากขึ้น เมื่อคุณดำดิ่งสู่เส้นทางของการทำสมาธิต้านความชราคุณอาจพบว่าการสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการฝึกฝนนั้นสำคัญมากพื้นที่ที่เงียบสงบและอบอุ่นจะช่วยให้ประสบการณ์การทำสมาธิของคุณดีขึ้นลองจัดมุมหนึ่งของบ้านให้เป็นพื้นที่สำหรับการทำสมาธิโดยเฉพาะตกแต่งด้วยสิ่งของที่ช่วยสร้างความสงบเช่นหมอนนุ่มๆเทียนหอมและพืชสีเขียวสิ่งเหล่านี้จะช่วยสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายการปรับแต่งพื้นที่เช่นนี้ไม่เพียงทำให้การฝึกฝนสะดวกขึ้น แต่ยังเป็นการเตือนใจถึงพันธสัญญาที่คุณทำไว้กับตัวเองเพื่อมุ่งสู่การมีอายุที่สุขภาพดีและเต็มไปด้วยพลังชีวิต การใช้เสียงและดนตรีขณะทำสมาธิสามารถเพิ่มประสบการณ์ได้เสียงธรรมชาติเช่นเสียงนกร้องหรือเสียงน้ำไหลจะช่วยทำให้จิตใจสงบและสร้างการเชื่อมโยงกับปัจจุบันได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีเพลย์ลิสต์ดนตรีบรรเลงที่หาฟังออนไลน์ได้ซึ่งสามารถนำพาคุณเข้าสู่ภาวะผ่อนคลายได้มากขึ้นทำให้คุณจดจ่อกับการฝึกฝนและรับประโยชน์จากการทำสมาธิอย่างเต็มที่ การฝึกสมาธิไม่จำเป็นต้องซ้ำซากหรือจำเจคุณสามารถทดลองวิธีการ และแนวทางต่างๆ ที่เหมาะกับคุณเช่นลองทำสมาธิแบบมีผู้นำ ซึ่งผู้สอนจะพาคุณเดินทางผ่านจินตนาการ หรืออารมณ์สิ่งนี้ช่วยเพิ่มความสนใจ และความผูกพันในการฝึกฝนอีกทั้งยังให้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับการแก่ชรา และความมีชีวิตชีวานอกจากนี้คุณยังสามารถเลือกการทำสมาธิโดย เน้นในด้านต่างๆ เช่น การรักตนเอง การยอมรับ หรือการเยียวยา ซึ่งจะทำให้แต่ละครั้งของการทำสมาธิเปิดโอกาสให้คุณได้เรียนรู้ และตระหนักรู้เกี่ยวกับชีวิตของตนเองในแง่มุมใหม่ๆ อีกเทคนิคที่ทรงพลังที่สามารถนำมาใช้ร่วมกับการทำสมาธิต้านความชราคือการสร้างภาพในใจขณะทำสมาธิลองนึกภาพตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเปล่งประกายไปด้วยสุขภาพความมีชีวิตชีวา และความสุขจินตนาการว่าตัวเองใช้ชีวิตอย่างเต็มที่เพลิดเพลินกับทุกช่วงเวลาโดยไร้ความกังวลเรื่องอายุหรืออนาคตเทคนิคการสร้างภาพในใจนี้ ไม่เพียงเสริมสร้างจิตใจ แต่ยังเปิดโอกาสให้ความรู้สึกในแง่บวกส่งผลต่อความมองเป็นจริงเมื่อคุณนึกถึงภาพของตัวเองที่มีสุขภาพดี และมีความสุขจิตใจของคุณจะเริ่มทำงานเพื่อพาคุณไปสู่ภาพนั้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตจริงของคุณ ลองพิจารณาการจดบันทึกการทำสมาธิในสมุดบันทึกการเขียนถึงประสบการณ์ความรู้สึก และสิ่งที่ได้เรียนรู้ จะช่วยให้คุณเข้าใจการฝึกฝนลึกซึ้งยิ่งขึ้น และช่วยติดตามความก้าวหน้าของคุณไปตามกาลเวลาบันทึกว่า คุณรู้สึกอย่างไรหลังจากแต่ละครั้งอารมณ์ที่เกิดขึ้น และข้อคิดที่ได้สมุดบันทึกนี้ ไม่เพียงเป็นเครื่องมือสะท้อนถึงตนเองแต่ยังเป็นแหล่งแรงบันดาลใจในช่วงเวลาที่คุณสงสัย หรือหมดกำลังใจการกลับมาอ่านประสบการณ์ของตัวเอง จะช่วยจุดประกายความมุ่งมั่น และเตือนให้คุณระลึกถึงประโยชน์ที่การทำสมาธิได้นำมาสู่ชีวิต เมื่อเวลาผ่านไปคุณอาจค้นพบว่า การทำสมาธิต้านความชรา ไม่ใช่เพียงการฝึกปฏิบัติแยกจากกัน แต่เป็นปรัชญาการใช้ชีวิตที่ส่งผลต่อวิธีการที่คุณปฏิบัติต่อผู้อื่นต่อโลก และที่สำคัญที่สุดคือต่อตัวเองการฝึกนี้สามารถช่วยให้คุณพัฒนาทัศนคติที่เป็นบวก และมีความเข้มแข็งทางจิตใจช่วยให้คุณเผชิญกับทุกช่วงเวลาของชีวิตด้วยความสงบและมีศูนย์กลางแทนที่จะมองการแก่ชราเป็นภาระคุณจะมองเห็นมันเป็นช่วงเวลาที่เปี่ยมไปด้วยปัญญาและประสบการณ์ อีกกลยุทธ์หนึ่งที่สามารถเสริมสร้างการทำสมาธิต้านความชราคือการออกกำลังกายที่ส่งเสริมความยืดหยุ่น และความแข็งแรงกิจกรรมเช่นโยคะ หรือไทเก๊กไม่เพียงแต่ส่งผลดีต่อร่างกายแต่ยังช่วยประสานจิตใจ และจิตวิญญาณด้วยการออกกำลังกายที่นุ่มนวลเหล่านี้ ช่วยให้เกิดการตระหนักรู้ถึงร่างกาย และการหายใจช่วยรักษาความมีชีวิตชีวา และพลังงานให้คงอยู่ ตลอดช่วงชีวิตการผนวกการเคลื่อนไหวเหล่านี้ เข้ากับการฝึกสมาธิ สร้างวิถีชีวิตแบบองค์รวมที่หล่อเลี้ยงทุกด้านของการเป็นอยู่ นอกจากนี้เมื่อคุณได้เชื่อมต่อกับผู้อื่นที่ฝึกการทำสมาธิต้านความชราเช่นเดียวกันคุณสามารถแบ่งปันประสบการณ์ และเรียนรู้จากปัญญาของผู้อื่นการสร้างกลุ่มสนับสนุนสามารถนำมิติใหม่มาสู่การฝึกปฏิบัติของคุณ ซึ่งทุกคนสามารถกระตุ้นกันและกันแบ่งปันคำแนะนำความท้าทาย และความสำเร็จการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นี้ ไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างพันธสัญญาของคุณแต่ยังช่วยขยายวงสังคมของคุณมอบความรู้สึกถึงการเป็นส่วนหนึ่งและการเป็นชุมชน การพูดคุยเกี่ยวกับการแก่ชรา และประโยชน์ของการทำสมาธิอาจทำให้คุณกลายเป็นผู้สนับสนุนเรื่องการดูแลตัวเอง และสุขภาพจิตการแบ่งปันประสบการณ์ของคุณกับเพื่อนครอบครัว หรือในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียสามารถช่วยทำลายยอความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการแก่ชรา และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้หันมาฝึกฝนที่ช่วยส่งเสริมการแก่ชราอย่างมีสุขภาพดีคุณ สามารถสร้างเนื้อหาเช่นบทความในบล็อก หรือวิดีโอที่แบ่งปันข้อคิดเกี่ยวกับการทำสมาธิ และผลกระทบที่มันมีต่อชีวิตของคุณ ซึ่งไม่เพียงเสริมสร้างการฝึกปฏิบัติของคุณ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้คน รุ่นใหม่ได้หันมามองการทำสมาธิเป็นเครื่องมือในการดูแลตนเองอีกด้วย สุดท้ายเมื่อคุณได้อนุญาตให้ตัวเองสำรวจทุกแง่มุมของการทำสมาธิต้านความชราคุณไม่ได้เพียงแค่ทำงานในด้านสุขภาพจิต และอารมณ์ของตนเอง แต่ยังสร้างมรดกเอชิงกที่ยั่งยืนอีกด้วยการใช้ชีวิตอย่างมีสติ และเต็มที่ทำให้คุณกลายเป็นแบบอย่างแก่ผู้ที่อยู่รอบตัววิธีการที่คุณเผชิญกับการแก่ชรา และการดูแลตนเองของคุณสามารถสร้างอิทธิพลต่อคนรอบข้างแสดงให้เห็นว่าชีวิตที่เต็มไปด้วยพลัง และความหมายสามารถเกิดขึ้นได้ โดยไม่ขึ้นอยู่กับอายุ เส้นทางของการทำสมาธิต้านความชรานี้ คือการเฉลิมฉลองชีวิตในทุกๆ ด้านลมหายใจแต่ละครั้งความคิดบวกแต่ละความคิด และความรู้สึกขอบคุณแต่ละครั้งล้วนเป็นก้าวสู่การดำรงอยู่ที่อุดมสมบูรณ์และน่าพึงพอใจมากขึ้น เมื่อคุณมุ่งมั่นกับการฝึกฝนนี้คุณกำลังทุ่มเท ให้กับเส้นทางของการค้นหาตนเองการยอมรับ และความรักในตัวเองการแก่ชราจะไม่เป็นภาระอีกต่อไปแต่เป็นโอกาสในการเชื่อมโยงกับตนเอง และผู้อื่นอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อปลูกฝังปัญญา และความกรุณา และเพื่อเฉลิมฉลองความงามในทุกๆ ช่วงเวลาของชีวิต การทำสมาธิต่อต้านความชราเป็นการฝึกที่ทรงพลังช่วยฟื้นฟูพลังงาน และเสริมสร้างความสงบภายในเปลี่ยนมุมมองการสูงวัยให้เป็นเส้นทางแห่งปัญญา และความสุขเริ่มฝึกสมาธิตั้งแต่วันนี้เพื่อเชื่อมต่อกับตัวเองอย่างลึกซึ้ง และใช้ชีวิตด้วยความขอบคุณอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ในทุกการเดินทางของคุณ